ไทยเลสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้มาอยู่กันที่ช่อง Kongphop.channel นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องฉายดวงดาวนะคะ จะมีสองเวอร์ชันเองนะคะ ก็คือเวอร์ชันนี้ก็คือเวอร์ชันเป็นคนนะคะ ส่วนเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันแบบกลมๆนะคะ แล้วก็นี่อันนี้ก็จะมารีวิวอันนี้ก่อนนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นส่วนหัวนะคะนี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นส่วนแขน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฐานรองนะครับ นี่จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ
โอ้ถอดออกได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ มันสามารถถอดออกได้ด้วยนะคะ ส่วนดูนี่นะครับ ส่วนหัวจะเป็น แห่ จริงๆมันมีแม่เหล็กนะครับ นี่ เดี๋ยวก็จะเปิดให้ดูแล้วนะครับอ่ะก็ลืมบอกไปว่าถ้าใครจะเปิดเลเซอร์ก็คือมันจะเป็นเลเซอร์ดวงดาวสีเขียวนะครับ ก็คือ มันจะต้องระวังนะคะเพราะว่า
เพราะว่ามัน
มันแสงสีเขียวด้วย แล้วก็นี่มันเขียนว่า
ให้ระวังเลเซอร์ใช่ไหม
ใช่คร
เลเซอร์อันตรายต่อดวงตา
ับ ถูกต้องแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเปิดให้ดูเลยนะครับ
เดี๋ยวข้างหลังมันมีปุ่มอะไรให้ดูไหมครับ
นี่ครับ จะเป็นปุ่มนี้ อันนี้คือปุ่ม กดเริ่มต้นนะครับที่จะฉาย ส่วนอันนี้จะเป็นปุ่มเปลี่ยนดาวนะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม แบบเปลี่ยนแสง ก็คือเปลี่ยนแสงที่สมมติว่าจากสีแดงไปเป็นสีฟ้าจากสีฟ้า
เขาเรียกว่าแสงอะไรรู้ไหม
เป็นแสงเหมือน
เนบูล่า
ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวจะได้เห็นของจริงว่าฉายแล้วมันจะเหมือนอวกาศจริงๆหรือเปล่าเนาะ
ใช่ครับ นี่ดูสิ อันนี้เป็นเหมือนที่แบบ แบบของนักบินอวกาศเนาะใช่ไหมใช่
กระเป๋าออกซิเจนอืมใส่ชุดนักบินอวกาศของจริงเลย
ถูกต้องแล้วนะครับ ส่วนตรงหัวก็จะแนะนำอีกครั้งก็คือนี่เป็นเลนอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการเปิดให้ดูนะครับนี่ไปก็จะฉายให้ทุกคนดูนะคะ แต่ตอนนี้มันอาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวดูทาง
ก็ในอวกาศมันมืดไงแล้วก็ต้องทำให้มันสมจริง
ถูกต้องแล้วครับ นี่เดี๋ยวก็จะทำให้ดูตรงนี้นะครับ นี่อุ่น ตรงนี้ สวยไหมครับทุกคน
ว้าว
อันนี้คือปุ่มแบบสีเรนโบว์นะครับ เดี๋ยวก้องจะเปิดแบบดาวแบบ ที่ก้องบอกให้ดูนะครับ นี่
โอ้เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอครับ
ถูกต้องแล้วครับ เดี๋ยวก้องจะกดปุ่มเปลี่ยนสีให้ดูนะครับ อันนี้คือสีเรนโบว์ ส่วนอันนี้คือสีแดงนะครับ ส่วนอันนี้คือสีเขียว ส่วนอันนี้คือสีน้ำเงินนะคะ คือกล้องชอบสีนี้มากๆ
โอ้เหมือนได้อยู่นอกอวกาศจริงๆเลยนะเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ อันนี้จะเป็นสีแดงเขียวนะคะ ก็เข้ากันดีเลย
โอ้ มันกระพริบได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ ต่อไปจะเป็นสีอื่น สี สีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับ ต่อไปก็จะรีวิวเครื่องต่อไปนะเองนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ เราก็จะเสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นสายแบบนี้ ทุกคนเห็นว่ามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆอ่ะ อันนี้คือฝาครอบ เราต้องเปิดก่อนนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับรูปทรงอย่างนี้เอง อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดกับปิด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนปรับแสงให้สว่างหรือ
หรือว่าแสงเบาใช่ไหม
ถูกต้องเลยครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนสีนะคะ ปุ่มนี้
อ๋ออันนี้ก็มีหลายสีเหมือนกันเหรอ
ถูกต้องแล้วครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มหมุนนะครับ
โอ
มันจะหมุน้ไปเรื่อยๆ
โอ้โหเหมือนแบบลอยอยู่ในอวกาศเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ้าว
ส่วน
แล้วแผ่นดำๆตรงนั้นคืออะไรครับ
อ๋อ เป็นแผ่นฟิล์มเอาไว้แบบ แบบฉายครับก็คือนี่อย่างเช่น
อ๋อ
นี่เดี๋ยวต้องให้ดูก็คือ มันจะใส่แสงออกมาทางนี้นะครับ นี่
โหแล้วมีกี่ลายเนี่ย
ที่ มีหลายลายเลยครับ เดี๋ยวต้องเปิดให้ดู จะเป็นนี่มันจะคู่กันนะครับ
อ๋อก็จะมีส่วนด้านข้างกับส่วนด้านบน
ถูกต้องแล้วครับ
โอ้โหแล้วมีลายไหนบ้างไหนโชว์ให้ดูสิครับ
นี่เดี๋ยวก็จะโชว์ลายนี้ให้ดูก่อนแบบปิด
งูใต้ท้องทะเลก็มีไม่ใช่แค่อวกาศนี่
ใช่ครับถูกต้องนะครับ นี่มีป้าย Happy Birthday ด้วย
โอ้เอาไว้เผื่อทำเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับโอ้ดูนี่ดีสวยไหมคะทุกคน
โอ้โหอันนี้แบบอยากเป็นซันตาคลอสเลยอ่ะ
ถูกต้องเลยครับต้องก็อยากเป็นเหมือนกันนะคะ นี่ดูนี่สิ
อ๋อใต้ท้องทะเล
ใต้ท้องทะเล
สีสันสวยงามมาก
ถูกต้องเลยครับ ส่วนนี่ดูสิอันนี้นี่
โอ้แล้ววันนี้ก็จะเปิดลายอะไรให้ดูครับ
ต้องจะเปิดลายอวกาศให้ดูก็แล้วกัน อ่ะต้องลืมไปเลยว่านี่ อันนี้คือ
แล้วส่วนตรงนั้นมันต้องทำยังไงทำไมมันมาเป็น
นี่ครับเป็นต้องประกอบอย่างนี้นะคะนี่
อ๋อแล้วเอาใส่ตรงด้านข้างเหรอครับ
ถูกต้องแล้วครับ แต่วิธีใส่อาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับ
อันไหนก็ลองประกอบอันนั้นให้ดูสิ
นี่ ก็คือทำอย่างนี้นะครับ
อ๋อแล้วมันก็จะมีที่ให้ใส่
นี่ก็คือตรงนี้
ต้องทำเป็นอ๋อจากเส้นๆเป็นวงกลมก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ นี่หลุด
อ๋อเสียบเข้าไปเป็นอย่างนี้
นี่นะคะจะเป็นอย่างนี้เอง นี่สวยไหม ก็จะคู่กับนี่อันนี้เลย
อืม
จะคู่กับอันนี้
อันนี้ก็จะประกบไปตรงไหน
ประกบ อันนี้ก็จะประกบตรงด้านบนนะคะอุ้ย
อ๋อโอเค
จะเป็นนี่แต่ต้องจะเปิดรูปอวกาศให้ดูนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ปิดทำการปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเปิดให้ดูแล้วนะครับ นี่
อุ้ย
สวยมาก เดี๋ยวก้องจะกดเปลี่ยนสีให้ดูนะคะทุกคน ไม่ใช่เปลี่ยนสีสิอันนี้ปรับแสง อันนี้ก็จะเป็นแสงแบบเบาๆ soft ๆอันนี้ก็จะเป็นแสงแบบแสงสว่างที่สุด อันนี้คือแต่น่าจะระดับกลางนะคะ อันนี้คือระดับน้อยสุด
อืมมีทั้งหมดสามระดับเนาะ
ถูกต้องแล้วครับ ต่อไปอันเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนสีให้ดูนะ
โอ้
อันนี้คือสีฟ้า อ้าว เมื่อกี้ไม่ใช่สีฟ้านี่นะ
มันจะเปลี่ยน motion การ
ใช่ค่ะ
ฉายไง
อุ้ยมีอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย โชคดีนะครับ